สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองเช่นเคยนะครับ Trainthailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว รูทนะครับ ที่ผมจะแจกตอนฉลอง200 ซับ 200 ซับ เนี่ย คือผมมีคำถามครับทำไมห้องขับมันมีรางอยู่ด้วยครับ ขอถามหน่อยครับ <laughs> สงสัยเขาคงจะทำรถไฟใต้ดินแล้วมาครับ ก็ไม่ทำให้เสียเวลาครับ ก็ไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็ด่วนพิเศษนะครับสปรินเตอร์ มีแค่สายเดียวนะครับ สายอื่นไม่มีแล้วครับ แต่ก่อนเนี่ยมันเคยมีสายนี้ด้วยนะครับที่มันเป็นรถด่วนพิเศษนะครับ ด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับสปรินเตอร์นะครับ ผมเคยนั่งนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ หลับสบายหายห่วงครับ หลับทีเดียวไปสวรรค์เลยนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าหลับทีเดียวผมตายนะครับ หลับทีเดียวแบบ ผมอยู่บนสวรรค์เลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีแค่สายเดียวนะครับ ก็คือสายกรุงเทพพุตาหลวงนะครับ มันเคยมีสายนี้อยู่นะ ไอ้สายอะไรนะ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับด่วนพิเศษนะครับ ก็ขึ้นจาก ผมก็ขึ้นจาก ไอ้นั่นนะครับ พิษณุโลก กับกรุงเทพนะครับ ไปก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็มันจะโล่งๆหน่อยนะครับ เดินไปก็จะเจอไฟเสาสัญญาณนะครับไฟอะไรหรอ นะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงสถานี ปากน้ำโพครับ ปากน้ำโพอาจจะเละๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมดูแบบไม่เป็นนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ทำโคตรยากอันนี้เนี่ยกระเป็นกระจิ๊ดเดียว โอ้โห ใครจะไม่จะไปเข้าได้วะรถไฟก็มาในรถไฟก็บ้าอะไรที่เข้าได้นะครับ ขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบนะครับ ถ้าใครพอฟังได้นะครับ ก็ฟังนะครับ แต่ถ้าใครฟังไม่ได้ก็ ปิดเสียงแล้วก็ดูนะครับ ขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะครับ โค้งนะครับ แล้วก็จะมาจบที่สถานีพิจิตรนะครับ นี่ โปรดทราบที่สถานีพิจิตรชินพานีมิชิต มิจิตรอะไรอะพิจิตรโว้ย นะครับ ก็จบแล้วนะครับ สำหรับนครสวรรค์พิจิตรนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เอาไปเล่นให้สนุกเลยนะครับแต่ผมจะแจกตอน200 ซับนะครับ เพื่อเป็นการฉลอง200 ซับนะครับ เพราะว่าผมไม่มีรถที่จะแจกแล้วนะครับ ก็ เอารถแทนไปละกันนะครับ จริงๆผมมีรถที่จะแจกอยู่นะ แต่ผมขี้เกียจแจกนะครับ เพราะมันต้องก๊อปนี่กูนู่นนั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 ่นนี่นี่นี่นู่นนู่นนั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 ่นนะครับ เอารูทนี่เนี่ยครับ ง่ายดีครับ หรือถ้าใครนะครับ อยากจะเล่นรูทนะครับ ผมมีคลิปสอนลงรูทอยู่นะครับ ไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สูญสลายนะครับ ลาก่อนครับ นี่จบกันที่สถานีปัตตโพ ลาก่อนด้วย1 นาที 31เอ้ยไม่ใช่35แล้วโอ้ สาม